สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีนะคะ ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน ปี 66 ไป 1 ปีนะคะ ก็จะมีอิทธิพลใดๆต่อชาวลัคนาราศีสิงห์บ้างนะคะ ก็ลองเข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งราศีแล้วก็ทั้งลัคนานะคะ ก็ช่วงที่ดาวพฤหัสบดีย้ายนะคะ ก็ทำนายตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน ปี 66 เป็นต้นไป 1 ปีนะคะ ก็จะส่งผลให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์เนี่ยต้องบอกว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ ยกเข้าสู่ราศีเมษซึ่งอยู่ในภพสุภะของชาวราศีสิงห์ก็ทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นเนี่ยมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้อะไรหลากหลายศาสตร์หลากหลายศิลป์นะคะ ได้ศึกษาในสิ่งที่ไม่เคยเรียนรู้ หรือมีโอกาสได้ เรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ หรือเรียกได้ว่าในเรื่องของวัยเรียนวัยศึกษาเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะทำคะแนนได้ดี เรียนดีเรียนเก่งเรียนเข้าใจได้ง่ายนะคะ ส่วนท่านเนี่ยนะคะ ท่านใดที่ไม่ได้อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาเนี่ยก็จะแปลว่าเป็นช่วงที่คุณจะได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะ มีการพัฒนาตนเองมากขึ้น พัฒนาเรื่องของศักยภาพ พัฒนาเรื่องของความรู้ความสามารถของตัวเองไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นยังแปลอีกว่าชาวราศีสิงห์นะคะ คุณมีโอกาสดีๆในเรื่องของหน้าที่การงาน มีโอกาสดีๆในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และก็ยังรวมอีกอย่างหนึ่งมีโอกาสที่จะเดินทางไกลเกิดขึ้นนะคะ เช่นเดินทางไกลไปต่างประเทศ หรือเดินทางไกลไปต่างถิ่นแดนไกล เช่นถ้าอยู่ภาคใต้เนี่ยก็อาจจะเดินทางไปภาคเหนืออย่างนี้ก็ได้นะคะ มีโอกาสได้เดินทางไกลหรือมีโชคบางอย่างจากทางไกล ยังแปลอย่างหนึ่งว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสได้ เข้าใจหรือเข้าใกล้พระพุทธศาสนามากขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าคุณจะมีโอกาสได้เข้าไป ในเรื่องของการฟังธรรมะหรือฟังในศาสตร์ต่างๆ ในเรื่องของการฟังศาสตร์โปรแกรมจิต หรือว่าในเรื่องของการ ศึกษาบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องธรรมะเกิดขึ้นด้วย อาจจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระนะคะ หรือว่าการทำสมาธิอะไรก็แล้วแต่นะคะโดยหลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณฝักใฝ่ในด้านของศาสนา หรือทำบุญสุนทานมากขึ้นเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าที่การงานก็จะขยับตัวดีขึ้น มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหญ่โตเกิดขึ้นด้วยนะคะทำอะไรจะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น มีเครดิต มีชื่อเสียงหรือมีคนให้การเคารพ เรียกได้ว่าคุณจะดูมี power มากๆ มีอำนาจมากๆ หรือว่ามีเขาเรียกว่าน่าเกรงขามเป็นอย่างมากเลยสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ส่วนดวงชะตายังบอกอีกว่าช่วงนี้เหมาะแก่การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ คุณต้องพยายามที่จะ เปิด หูหรือเปิดหูเปิดตาไปรับฟังสิ่งใหม่ๆนะคะจะดีกับดวงชะตามากเป็นช่วงที่เหมาะในเรื่องการพัฒนาตัวเองแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะทำอะไรเนี่ยตัดสินใจถูกคิดถูกทำถูกลงทุนถูกอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันมีโอกาสได้ ในเรื่องของการเงินการทองก็มีโอกาสได้มีหัวคิดในเรื่องของการสร้างเงินสร้างธุรกิจบางอย่างหรือว่ามีโอกาสนำเงินไปลงทุนเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะดวงโชว์มาในลักษณะนี้ การเงินการทองต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ ท่านใดที่มีรายได้จากต่างประเทศมีรายได้จากต่างถิ่นแดนไกลนะคะ มีโอกาสดีๆ ในเรื่องของรายได้ตรงนี้เลยนะคะสำหรับท่านที่ทำงานข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศต่างๆเนี่ย ในเรื่องของรายได้จะมีเพิ่มขึ้นมีเข้ามามากขึ้นหรือจะดีขึ้นด้วยนะคะ ยังแปลกว่าการเงินการทองเนี่ยคุณมีโอกาสนำเงินไปลงทุนนำเงินไปต่อยอดนำเงินไปทำธุรกิจบางอย่าง แล้วได้ผลกำไรกลับมาเป็นที่น่าพอใจด้วยนะคะเรียกได้ว่าช่วงนี้คุณจะ โฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะพัฒนาตัวเองหาสิ่งใหม่อะไรให้กับตัวเองได้ทำเป็นช่วงที่จะไม่หยุดพัฒนาตนเองไม่ย่ำอยู่กับที่นะคะหรือจะแปลว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะนำเงินไปแปลงเป็นสินทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ด้วยเช่นกันเช่นบ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ร้านสำนักงานเกิดขึ้นเป็นไปในลักษณะนี้ด้วยนะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้อยู่ใกล้คนที่มีองค์ความรู้อยู่ใกล้นักปราชญ์อยู่ใกล้บัณฑิตหรือทำงานร่วมกับคนเก่งถ้าเป็นในเรื่องของเพื่อนร่วมงานก็จะมีเพื่อนร่วมงานที่เก่งนะคะหรือถ้าเป็นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีนะคะเกิดขึ้น เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยเรียกได้ว่าช่วงนี้ถ้าคุณได้พัฒนาตนเองเนี่ยคุณจะ เป็นคนที่เก่งมากๆนะคะคุณจะมีความสามารถมากๆด้วยเช่นกัน ขอเพียงอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง เป็นช่วงดีในการศึกษาการเรียนรู้หรือการทำอะไรใหม่ๆและเป็นช่วงที่ดีในการที่คุณจะคิดใหม่เริ่มอะไรใหม่ๆหรือเป็นช่วงที่ดีในการที่จะบุกเบิกอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพต่างๆเนี่ยนะคะชาวราศีสิงห์เนี่ยในเรื่องของสุขภาพหลักๆก็ต้องระวังเกี่ยวกับระบบน้ำในหูไม่เท่ากันฝีหนองน้ำเหลืองนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็ระบบเต้านมอย่างนี้ด้วยเช่นกัน เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์เนี่ย คุณจะมีเสน่ห์หรือว่ามีความน่าสนใจอยู่ในตัวคุณเองนะคะเรียกได้ว่ามีเสน่ห์มีสิ่งดึงดูดใจเพศตรงข้ามหรือคนรอบข้างให้เข้าหา ด้วยนะคะ ดวงเนี่ยนะคะยังบอกอีกว่าในด้านของบุตรบริวารเนี่ยถ้าท่านใดที่มีลูก ก็ลูกจะนำความเจริญมาให้ ลูกนำลาภผลบางอย่างมาให้กับคุณ ท่านที่มีลูกที่เขาบรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ยนะคะจะมีโอกาสโชคดีเกี่ยวกับบุตรบริวารเกิดขึ้น ส่วน ท่านใดที่มีลูกน้อง นะคะลูกน้องมีโอกาสได้ลูกน้องใหม่ได้ลูกน้องที่ดีได้ลูกน้องที่ช่วยเหลือเกื้อกูลมากขึ้นส่วนลูกน้องคนไหนที่เคยมีปัญหาเนี่ยก็จะมีเหตุให้เขากลับตัว กลับใจมาเป็นมิตรกับเราหรือว่าไม่เช่นนั้นจะแปลว่าเขาจะห่างหายจากเราไปเองอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าในเรื่องของความรักต่างๆเนี่ยคนโสดมีโอกาสมีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาชอบหรือมีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาทำความรู้จักทำความคุ้นเคยหรืออาจจะมีการเจอใครบางคนเข้ามาจาก งานก็ได้นะสำหรับคนโสด มีใครบางคนเนี่ยเข้ามาจากการทำงานเจอรักจากที่ทำงานอย่างนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนคนมีคู่ในเรื่องของความรักคนมีคู่เป็นช่วงที่คุณกับคู่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการ ทำงานหรือว่าเป็นช่วงที่คุณกับคู่เนี่ยพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือเข้าหาความเจริญมากขึ้นเป็นช่วงที่คุณกับคู่จะพัฒนาตนเองไปพร้อมๆกันนะคะพัฒนา ตนเองไปด้วยกันอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน ความรักใดๆก็ตามยังคงมีความแนบแน่นแน่นแฟ้นในความสัมพันธ์นะคะความรักก็ยังถือว่าราบรื่น หรือคู่ไหนถ้ามีปัญหาเนี่ยก็จะสามารถที่จะปรับความเข้าใจเคลียร์ใจกันได้ในที่สุดนะคะก็สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะท่านใดที่อยากเสริมดวงชะตานะคะก็ดิฉันก็มียันนะคะจะเป็นยันอุ้มดวงชะตานะคะเป็นขนาด 5x7 นิ้วเป็นขนาดกระทัดรัดนะคะก็สามารถตั้งเป็นพระประธานไว้ที่บ้านได้เลยนะคะ ในยันตัวนี้เป็นยันเขียนด้วยลายมือนะคะไม่ใช่งานปริ้นนะคะก็จะเป็นการลงอักขระเขียนลายมือโดยใช้วันเดือนปีเกิดของท่านแล้วก็เวลาตกฟากของท่าน รวมถึงหาฤกษ์บรรจุดวงชะตานะคะก็จะเป็นการโอบอุ้มดวงชะตาของคุณในยันตัวนี้นะคะคุณสามารถที่จะสวดบูชา ดวงชะตาตัวเองได้ตลอดนะคะเป็นเหมือนการสวดมนต์ไหว้พระทั่วไปนะคะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาเพราะว่ายันตัวนี้จะเป็นสายพุทธคุณนะคะจะมีคาถาและอักขระต่างๆเป็นทางสายพุทธคุณศาสนาพุทธเลยนะคะก็ท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์มาที่ ID Line nunyuwadee ได้นะคะเดี๋ยวจะ แปะ ID Line ด้านล่างไว้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ